ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการทำบ้านไม้ไผ่นะครับ ทำบ้านไม้ไผ่ก็เอาเป็นไม้ไผ่ลวก ที่มันทนทานนะครับ แล้วไปแช่น้ำยา ไม่ให้ปลวกหรือว่าหมอกมอดไม้ที่จะมาเจาะกินได้แต่ไม่มีหมอกมอดเจาะกินได้นะครับเพราะว่าเรา ได้อาบน้ำยาไว้แล้ว ทำเป็น ห้องโถง ห้องน้ำหรือห้องครัวได้ครับ ฝาผนังก็เป็นแบบนี้ครับ ครับตรงนี้ก็เป็น ที่อ่างล้างมือห้องน้ำ ผู้ชายแล้วก็ ทำบ้านไม้ไผ่มันอยู่แล้ว อากาศมันจะเย็นแล้วครับ ครับตรงนี้ก็เป็นห้องนอนเป็น ห้องที่ ห้องนอนเย็นมากครับเป็นอย่างฤดูร้อนนี้ก็อากาศดีครับ เก็บความร้อนไว้ได้ ทำมานานแล้วครับหลังนี้ทำมาได้5 กว่าปีแล้วครับ ครับถ้าใครสนใจทำไว้ก็ อยู่ทำเป็นธรรมชาติก็ดีนะครับใครสนใจทำก็ติดต่อมาได้นะครับ ก็ เรียนรู้เรียนแบบไปก็ได้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ